สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒานิชูจันทร์ รหัส หกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สถานที่ที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองปางค่ะ
ประวัติความเป็นมาขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองปาง เดิมท้องที่ตำบลคลองปางเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ในการปกครองของอำเภอห้วยยอด ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแบ่งเขตท้องที่อำเภอห้วยยอด ห้า ตำบล คือ ตำบลควนเมา ตำบลคลองปาง ตำบลหนองบัว ตำบลหนองปรือ และตำบลเขาไผ่ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอโดยมีชื่อเรียกว่ากิ่งอำเภอรัษฎา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยกสถานะเป็นอำเภอรัษฎา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งนี้มีชื่อเรียกว่ารัษฎา วิสัยทัศน์การพัฒนา สาธารณูปโภคมีมาตรฐาน เสริมเศรษฐกิจรากหญ้า ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการศึกษา รักษาวัฒนธรรม ประเพณี ดูแลสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตชุมชนน่าอยู่ บรรยากาศในสำนักปลัด ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้คือ หนึ่ง งานสารบรรณ ได้แก่ รับหนังสือในระบบอีสารบรรณและระบบสารบรรณจังหวัดตรัง ออกเลขหนังสือ คำสั่ง บันทึกข้อความ จัดข่าวประชาสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมต่างๆ แล้วนำมาพิมพ์วาระในการประชุม และเดินแฟ้มหนังสือที่ได้ลงรับให้หัวหน้าฝ่ายทราบ สอง งานวิเคราะห์แผนนโยบาย ได้แก่ ลงนโยบายและแผนของทางเว็บไซต์ อบต. อีกทั้งยังร่างข้อบัญญัติ เช่น ข้อบัญญัติการขุดดินถมดิน ข้อบัญญัติลูกน้ำยุงลาย สาม งานพัฒนาชุมชน ได้แก่ เป็นการจัดโครงการต่างๆ เช่น โครงการจิตอาสา โครงการประชาคมของหมู่บ้านทุกๆเดือน ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แลกเปลี่ยนความรู้ หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทำให้ประชาชนเข้าถึง และออกโครงการจิตอาสา ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสร้างคุณงามความดีและพัฒนาท้องถิ่นให้น่าอยู่ต่อไป
ค่ะ ต้องขอขอบคุณทางอบต.คลองปางมากๆนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับดิฉันครั้งนี้ ดิฉันได้มอบภาระงาน มีงานสารบรรณ งานแผนวิเคราะห์นโยบายและงานพัฒนาชุมชนนะคะ มีการทำเอกสารในทางอบต.และการลงพื้นที่พบปะประชาชนนะคะ ครั้งนี้ดิฉันได้รับความรู้มากมายและเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะแยะมากมาย จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคตข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ